สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงนี้ คุณตาวิถีไทย มานำเสนอ ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่มีความสวยสดงดงามเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และก็เป็นไม้มงคลประการแรกนะเป็นไม้มงคล เห็นในจังว่าจังสั้นประการแรกมงคลเพราะชื่อของเขาเห็นไหมนี่ ต้นเล็บครุฑ ปลูกไว้ที่ไหนก็จะ มีมงคลที่นั่นเพิ่นว่าเอ้าเห็นไดจังว่าจังสั้นต้นเล็บครุฑเนี่ยมันมงคลจังไหน ฟังเบิ่งในตำรับตำราในหนังสือที่เขาเขียนไว้เนาะ เล็บครุฑ ก็ไปคล้องจองกับคำว่าครุฑนี่ พวกผีปีศาจวิญญาณร้ายนี่สัมภเวสี ผีชั่วร้ายต่างๆสิบ่เข้ามากล้ำกลายเพราะ มีครุฑอยู่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ ต้นเล็บครุฑนี่เห็นบ่นี่ บ่แม่นเล็บมันครุฑแบบไอ้ เล็บตีนเล็บมือเฮามันคุดเข้าไปแบบนั้นได้บ่แม่นเล็บคุดแบบนั้นได้ เล็บครุฑก็คือว่า เล็บคล้ายๆกับ พญาครุฑเห็นไหม ป้าทิโถแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย ถ้าเป็นต้นพญาเล็บครุฑนี่ ถือว่าเป็นมงคลเพราะว่าครุฑอยู่ที่ไหน พวกผีปีศาจวิญญาณร้ายก็จะไม่เข้ามาก้ำกลายเพราะจะโดนครุฑไล่หนีออกนะ พวกผีวิญญาณร้ายๆนี่ มีแต่ความเป็นมงคลอยู่ในบ้านในเฮือนในซาน คนที่ปลูกต้นเล็บครุฑไว้เนาะอันนี้คุณตาวิถีไทย เด็ดเอามาปักชำนะปักชำ ต้นซื้อต้นนึงมาแล้วก็เอามาเด็ดออกแล้วก็มาปักมาชำนะ ก็เกิดต้นจบเจืออยู่เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถาง ให้ดินของเขาร่วนซุยอันนี้ดินมันอาจจะแข็งเนาะแข็ง ทำให้รากเดินยากแล้วก็การเจริญเติบโตก็ไม่ดีเท่าที่ควร ที่ดีที่สุดก็คือจะเป็นพวกเปลือกมะพร้าวขุยมะพร้าวแล้วก็ดินแล้วก็หัวอาหารเนาะอาหารเสริมพวกปุ๋ยละลายชาพวกนี้แหละ ใส่เข้าไปนะหรือเป็นพวกแกลบดำ แกลบเผานี่ก็ได้นะ มันดินมันจังสีร่วนซุยรากมันก็เดินได้ดี ประการต่อมาเล็บครุฑ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เห็นใดๆจึงว่าจังสั้น เพราะว่า ตามที่คุณตาวิถีไทยเรียนมาหรือพวกเราเรียนมาสมัย อยู่ประถมอยู่ ชั้นประถมนี่เนาะมันสิมีวิทยาศาสตร์เบื้องต้น เกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้าต้นไม้นี่ก็สิคลายออกซิเจน ในเวลากลางวันเนาะในเวลากลางคืนก็สิคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เพราะฉะนั้นปลูกต้นไม้ใบหญ้า ก็สิเฮ็ดให้มีออกซิเจนนะมีออกซิเจน อยู่บริเวณนั้นว่าง่ายๆไปอันนี้หลักวิทยาศาสตร์ได้นี่ นี่หลักวิทยาศาสตร์ นี่ดูทางซ้ายดูทางขวาเนาะ ก็จะมีต้นไม้อะไรพวก ต้นดอกหอมนี่ ต้นดอกทอง ว่านดอกทอง หรือ คทาเงินอโกนิมา นกน้อยนำโชค หรือจะเป็นพวกนี้นี่พัดโบกแดง หรือจะเป็นตัวนั้นนั่น โชคเก้าชั้นนี่โชคเก้าชั้นตัวนี้ หรือพลอยไพรินนะพลอยไพริน แทงช่อใบขึ้นมาสวยๆที่เป็นภูฉลุอยู่แถวนี้เจ้ากรุงไกรเซอร์เนาะ หรือจะเป็นพวกบอนทรงบอนสีหรือแม้กระทั่งต้นไม้ที่กินผลอย่างเช่นต้นมะนาวอย่างนี้เนาะ ต้นฝรั่งหรือข้างบนนี่ ต้นมะยงชิดเนาะข้างบนนี่แผ่กิ่งก้านสาขาลงมานะก็เฮ็ดให้มีออกซิเจนแห้งหลายต้นใหญ่เท่าใดแห้งหลายเนาะ แล้วต้นเล็บครุฑนี่ก็เช่นเดียวกัน ปลูกใส่ในกระถาง เอาไว้ในห้องรับแขกห้องนั่งเล่น คือใช้พื้นที่โบหลายใส่ในกระถางน้อยๆหรืออาจจะรวมกัน 3-4 ต้นนี่ รวมใส่กระถางนึงเนาะให้มันเป็นพุ่มๆว่าง่ายๆไปถ้ามันเป็นต้นไผ่ต้นมันมันเป็นเดี่ยวเนาะมันบ่งามมันห่างโพด จุ่มๆกัน 3-4 ต้นใส่ในกระถางหนึ่งมันก็งามไม้ฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้ประดับสวยงามด้วยเพราะเขาเป็นต้นไม้ด่างนะ เห็นไหมเนี่ยเป็นต้นไม้ด่างได้เล็บครุฑด่างบ่แม่นธรรมดา พูดนะ งาม ต่อมา เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครู ยกเอาต้นเล็บครุฑด่างอันนี้เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่าลูกๆนักเรียน วันนี้ชั่วโมงนี้ครูจะให้พวกเธอวาดเนาะ และระบายสีนะ ต้นเล็บครุฑด่างไหนนี่ ครูก็ยกเอาเข้ามาต้นน้อยๆนะต้นน้อยๆพอยกได้ ต้นเล็กๆต้นเล็กๆต้นเล็บครุฑด่างต้นนี้เป็นต้นแคระเล็บครุฑด่างแคระอีกนะบ่แม่นธรรมดาบ่แม่นตัวใหญ่เป็นแคระก็สิน้อยๆไปนี่แหละขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> นักเรียนมักขนาดถ้าเป็นชั่วโมงศิลปะศึกษา เมื่อใดที่เรียนเกี่ยวกับชั่วโมงนี้นักเรียนสิมากันเต็มนะมาพร้อมเพรียงเฮียงหน้า เช็คชื่อดีมาครับมาค่ะมาครับมาค่ะเพราะว่ามักเด้ ในกระเป๋านักเรียนนี่มีแต่ สมุดวาดเขียนดินสอสีบ่แท่งสีบ่สีเทียนสีน้ำบ่ผู้กันบ่ยางลบเป็นอย่างสี่ <laughs> พอผ่านหน้าร้านค้าร้านขายของเบ็ดเตล็ดเกี่ยวกับเครื่องเขียนในซีรบเล่าให้ผู้ปกครองซื้อสีให้ซื้อกระดาษซื้อสีให้เนาะเพื่อสิเอามาวาด ในชั่วโมงศิลปะที่ครูเอาต้นไม้อะไรต่างๆมาให้นักเรียนได้วาดและก็ชั่วโมงนี้ก็เช่นเดียวกัน ครูก็เอาเล็บครุฑด่างอันนี้มาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีเนาะ พอมาในระดับมหาลัย ก็สิหลุดพ้นจากการวาดการเขียนการศึกษา นั่นนี่นี่นั่นแหละได้บัดนี้ จะมาพูดถึงการค้นคว้าการสืบค้นข้อมูลการศึกษาหาข้อมูลว่า แท้จริงแล้วต้นเล็บครุฑด่างแคระนี่นะ เป็นต้นไม้ที่มาจากประเทศใดคือมาจากถิ่นกำเนิด มาจากประเทศไทยบอกหรือจากต่างประเทศ มีคนจดลิขสิทธิ์ไว้หรือยังว่า เป็นต้นไม้ของประเทศนี่เด้อต้นอันนี้นะเล็บครุฑด่างแคระนี่ ห้ามไผเอาไปใช้ประโยชน์นั่นนี่นี่นั่นว่าปลูกเล่นปลูกหัวได้แต่ถ้าเอามาทำเป็นการค้าการขายหรือว่าในเชิงธุรกิจนี่ คุณก็จะต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ที่ไปจดลิขสิทธิ์ไว้ คือเดียวกับฟ้าทลายโจรเห็นบอกไทยเฮาไปจดลิขสิทธิ์ไว้ คนอื่นจะเอาไปใช้ประโยชน์ เอาไปทำงานธุรกิจอย่าง ก็ต้องขออนุญาตประเทศไทยเฮาเจ้าของลิขสิทธิ์นะ <laughs> แม่นอยู่บอกคุณตาวิถีไทยอย่าพามั่วอย่าพามั่วเพิ่นว่า <laughs> เล็บครุฑด่าง ไปสืบค้นเบิ่งพวกเธอมี อัตลักษณ์เป็นแบบใดแน่เนาะทำไมถึงเรียกเล็บครุฑด่างอยู่เป็นต้นไม้ของประเทศไหนพื้นถิ่นหรือของประเทศไทย วิธีการปักชำวิธีการเพาะปลูกวิธีการขยายพันธุ์นี่ การเอานำไปใช้ประโยชน์เล็บครุฑ ไปใช้ทางด้านการพาณิชย์ ไปใช้ทางด้านการประดับตกแต่งสวนสวยงาม การค้าการขาย หรือ บางคนบอกว่าต้นเล็บครุฑบางชนิด สามารถเอาไปกินกับแจ่วได้เพิ่นว่าอ้าวแม่นอีหลีบ่ยอดนี่ยอดเล็บครุฑด่างนี่เอาไปกินกินกับแจ่วบางชนิดนะบางชนิดแต่ว่าด่างนี่บ่แน่ใจว่าเอาไปกินอยู่บ่เพิ่นว่ามันสิบ่ขิวบ่เพิ่นว่า <laughs> เป็นสมุนไพรได้ไหมคุณตาวิถีไทยอันนี้ก็ต้องฝากไว้ให้กับนิสิตนักศึกษาที่ อาจารย์ได้มอบหมายให้เนาะว่าไปสืบค้นดูซิ นอกจากจะเป็นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้ และยังมีไม้ด้าน การค้าการขายด้านเศรษฐกิจเสริมสร้างรายได้อีกนะนี่บางคนโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตใน Instagram ใน Facebook ใน YouTube เพื่อ จำหน่ายเห็นบ่ มีคนซื้อก็มีคนขายคุณตาวิธีไทยก็สิสั่งซื้อคือกันมันงามนี่ทางอินเทอร์เน็ตนี่ เล็บครุฑด่างแคระนี่นะเอามาปลูกไว้เล่นๆในกระถาง ฟอกอากาศมันงามนะในห้องนั่งเล่นห้องรับแขก ปฏิโททิโท บัดนี้ นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณด้วยนะหลายคน ก็เอาต้นเล็บครุฑด่างอันนี้มาเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เวลามีงานมีการหยังเนาะบริษัทห้างร้านบ้านพักโฮมสเตย์ สิ้นปีมาเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อนก็ส่งหนังสือเทียบเชิญไปให้ลูกค้านะ ขอเชิญร่วมงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อตอบแทนลูกค้าที่น่ารักทุกท่านว่าสั่นป่าที่โทคนมากันเต็มนะ เวลาที่กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญแล้วก็มีการจับฉลากนั่นนู่นนี่นั่นเนาะ <laughs> ที่เราเห็น <laughs> โฆษกพิธีกรขึ้นมาบนเวทีประกาศฮัลโหลฮัลโหล ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครที่มีความชอบต้นไม้มงคล เรามีต้นเล็บครุฑด่างแคระมอบให้คนละหนึ่งต้นครับท่าน หยิบกลับบ้านได้เลยหรือท่านอยากได้ต้นไม้อื่นๆเช่นต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้เจ้ากรุงไกเซอร์ฤาษีผสมภูฉลุ คล้าพลอยไพริน พัดโบกแดงนะ หรือจะเป็นนี่ต้นละอองดาว นี่ หรือจะเป็นต้นดอกบัวสวรรค์นะเสน่ห์จันเขียว นี่หรือจะเป็นต้นแย่แย้ เงินไหลมาฮกหลงปีกกินนรีพญาจงอางเห็นไหมหรือจะเป็นกล้วยด่างหยิบเอา หลายสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์หรือจะไปมุมทางด้านโน้นอีกว่าBlack Magic นะป้า Black Magic ติดต่อเพราะว่าบางคนบอกว่า โอ้ ผมไม่ได้เป็นลูกค้าของบริษัทบ้านพักโฮมสเตย์ของท่านผมอยากได้ก็ซื้อครับเพิ่นว่าเพิ่นสิให้แต่ลูกค้านี่ก็เป็นต้นไม้เศรษฐกิจสร้างรายได้อ้าวซื้อก็ขายไม่แพงหรอกต้นละ10 บาท20 บาทเพิ่นว่าหรือต้นพุ่มใหญ่ๆก็50 ถึง 100เพิ่นว่าเลือกเอาเลยครับว่าซั่น <laughs> คือบ่ปิดโอกาสว่าง่ายๆไป บางคน ลูกค้าบางคนต้นหนึ่งแถมอยากได้เพิ่มก็ซื้อเอานะซื้อเพิ่มอยากได้2ต้น3ต้นก็คือต้องซื้อแหละแต่ถ้าแจกก็คือแค่1ต้นแค่นั้นเองเนาะนั่นก็คือสิทธิ์ที่จะได้ถ้าอยากได้เพิ่ม1 2 3เอาไปฝาก ให้ ลูกหลานหรือว่าญาติไปปลูกก็ต้องซื้อเพิ่มนะอย่างนี้เป็นต้นโอ้ คุณอเนกอนันต์มากนานับประการ เล็บครุฑด่างแคระนี่ ได้การไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามไม้แห่งการเรียนรู้ไม้แห่งการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ ไม้แห่งการขอบคุณและหรือเป็นไม้สมุนไพรโบราณอีกด้วยนะว่าเล็บครุฑนี่ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ ต้นเล็บครุฑด่างแคระ ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามไม้แห่งการเรียนรู้ ไม้แห่งการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณ และไม้สมุนไพร ครับ ท่านผู้ชม